ซอมบี้เหรอคะ ไหน โอ้โห ดู ไอ้ยายดูหน่อยสิให้ยายเป่าให้หน่อย ยายเป่าเขาให้หนูหน่อย
มาดูทับบี้คือกลัว
อะไรนะ
มาดูทับบี้คือกลัว
ทับบี้อยู่ที่ไหน ทับบี้ที่ไหนลูก
โอ้โบตา
โอ้โบตา
ว้าวปวดแขน
โอ้โบจำ น้องเพชรค่ะ
โอ้ปวดตาโอ้เก่ง
น้องขนตา โอ้จำเต็มโอ้ย 4,000 เลยขอบคุณมากค่ะ
อยากไปดู ทับบี้
อู้โทรศัพท์ตาไลท์ดีมากเลยขอบคุณค่ะแจมไหม
โอเค
จ๋า
เก่ง
ฟังฟังคนคุณยายก่อนสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ น้องเพชร
น้องผิด
พูด ไหว มารายงานไหว
มาไหนนะ
ตัวค่ะ
ตัวค่ะ
<laughs> น้องเพชร
ตามเพลง
ยังไม่เข้า
ตังกับข้าว
โรงเรียนเลย
โรงเรียนดู
น้องเพชร
น้องเพชร
3 ขวบ
ทั้งควร
ก่อนนะคะ
ผ่านนะคะ
ถึงจะเข้าโรงเรียน
หันเข้าโรงเรียน
ขอดาวให
ขอ้เราให้
คุณตาเล
คน่ตาดี
ด้วยนะคะ
ได้นะคะ
เฮ้ยน้องเพชร
น้องเพชร
น่ารักไหมคะ
น่ารัก
<laughs> จะไปตอบตัวเอง น้องเพชร ร้องเพลงชาติไทยก่อนร้องเพลงไง
ข้าพาดวงแด
ไม่ใช่ประเทศ
ง ไทยดวงเล็กเล็ก
ชาติเชื้อ
ไทย
เป็น
นา
หลัก
ไทย
พระไทย ทุก พระไทยของไทยเอาพูดร้องให้จบก่อนพระไทยของไทยทุก
เธอคุณ
อยู่ดำรงคง
ว่า
ไว้ได้ทั้งมวล
อยากจะมั ว
ด้วยไทยล้วน รักสมัคร
หนูไม่แก่
คี
หนูแก่
อย่าเพิ่งแกะนะลูกอย่าเพิ่งแกะ ไทยนี่รักสงบ
ถ้าบอก
แต่
หาย
รบไม่คลา เอกราชจะไม่ให้ใครคมอะไร
เราให้
อูร้องไห้ทำไม หนูร้องไห้ทำไมลูกหนูเป็นอะไรหนูร้องไห้
มันเจ็บแผล ลานไปดูดีทับดีกลัว
ที่ไหนล่ะลูก ตรงไหน
เนี่ยตรงไหนนี่
เอาไม่มีของแม่เหรอจะไปดูห้องแม่เหรอ
ไปดูข้างใน
แม่เปิดทีวีให้ดูใช่ไหม
แม่แปลกก็คือให้
อ๋อหนูจะไปดูกับแม่ เหรอคะ ดูคุณยายมาดูหนูตั้ง 4,102 ท่านเลย ขอบคุณค่ะ
โอ้โมจับหยิบบนกับน้ำนนนนอันนี้
โอ้ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่รักหนูนะคะ
รักแก รักแก
รักโอ้ยอย่าแกะอย่าแกะโอ้ยไม่อยู่หรอกยายบีแกะอีกแล้วอะ ชอบแกะน้องเพชรอย่าแกะลูกอย่าแกะนะ
ต้องเอาสีนั้นมันยังแกะบ่ได้
มีอยู่นะแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เขาค่อยซื้อมาสองอย่างอยู่นะ
ซื้อสองอย่าง
เออ ค่อยซื้อแบบธรรมดามา
มีเปิดอะไรมีเปิด
มันไม่ได้ซื้อวันนี้ซื้อตั้งหลายวันละ
รับ รวยนะ
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไหม
อันนั้นมันแกะออกง่าย
ว้าวดาว
อยากดูดูดาว
เอาดูก็ไปดูสิไปดูที่ไหน
แต่มานี่ แต่มานี่
เรียกใหม่เรียกใหม่เรียกใหม่ยายแตนจ๋า
ยายเจ็บแล้ว
หนูอยากดู
หนูอยากดู
โทรทัศน์ค่ะ
ดูชัดๆค่ะ
ดูอะไรลูก
ดูไปไม่เหม็น
ซูเปอร์แมน
นี่แม่นบ่
ใช่ค่ะ
เหม็น
นี่ค่ะ อ๋อมันไม่ใช่อันเดียวกันเหรอ ใช่อันเดียวกันมั้ง
เปิดเบิ่งดู
ใช่อันเดียวกันเนี่ย
เปิดดู
ใช่อันเดียวกันค่ะอันเดียวกัน อันเดียวกันนี่มันกันน้ำอ่ะอันเดียวกันค่ะไม่ต้องเปิดดูก็ได้อันนั้นถ้าเป็นอันนั้นมันจะเป็นสีแดงแดง
เขียนเนี่ย
อ๋อไอ้ไปต่อ เอาเลยยาย เก็บไปเลยเพราะว่ามันก็ซื้อมาสองอันอยู่ ไม่รู้อยู่ไหน ไม่รู้อยู่ไหน จ๋า ไอ้ยายดูอยู่นี่หนูค่อยๆเดินลงมานี่ยายนั่งอยู่บันไดเนี่ย มาเอาเดินลงมาที่เดินลงมาที่ลูกจะเห็นยายเลยเดินลงมาค่ะ
ไม่ดูมุมมาแล้ว
นี่ไงน้องเพชรอยู่เนี่ยน้องเพชรอยู่นี่เองไม่ต้องกลัวหรอกน้องเพชรดูแลพี่พลอยเอง พี่พลอย พี่พลอยจ๋า จ๋าก่อน พี่พลอยจ๋า อ่ะ ไปเราขึ้นไปข้างบนหาพี่กัน พี่อยู่ข้างบนอ่ะ
มันมีบ่มีหมู่ตัวมันสิย้าน
ฮะ
มันบ่มีหมู่มันสิย้าน
ไปขึ้นไปหาพี่ไป
ไม่แกะไม่ได้
แกะไม่ได้ ไม่ได้ เห็นไหมข้างไหนอีกอะ
แกไปดูเพจไข่บิ๊กเจอกันนะ โอ้
อาบน้ำ
ย โอ้ย
โอ้ยออกแล้วออกแล้วยายดึงออกแล้ว ไม่เจ็บแล้ว
เราไปดู
เออไปขึ้นไป
แต่ในนี้อะ
อะไรนะ
อยากดูเท้า